เมนูเห็ดทำทานยังไงก็ไม่เคยเบื่อจะลวกจะจิ้ม หรือว่านำมาผัดกะเพราแบบนี้ เป็นเมนูที่ทำออกมาแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน วันนี้เราได้เห็ดออรินจิตะมุตะมิดอกเล็กๆแบบนี้นะคะ พอดีคำมากๆเลยค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ประมาณ สองถึงสาม น้ำ แล้วก็นำไปลวกกับน้ำร้อนจัดใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ลวกแบบนี้ไปเรื่อยๆประมาณ ห้าถึงหก นาทีจนเห็ดสุกดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตักใส่จานพักไว้ค่ะ วิธีการผัดก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ใส่น้ำมันประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้วันนี้จะใช้เป็นพริกแห้งนะคะ ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมดีนำเห็ดที่เราลวกไว้ใส่ลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ เราจะปรุงด้วยน้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนชานะคะ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดี เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วให้ทุกคนชิมรสชาติตามที่ตัวเองต้องการนะคะ ใส่ใบกะเพราหอมๆลงไปค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟรับประทานกับข้าวสวยค่ะเมนูนี้เด็ดมากลองทำตามกันดูนะคะ
ค่ะ